นะครับส่วนฤกษ์ดีนั้นเก๋าเกม จัดจ้านนะครับจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนี่ถือว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับอยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นแหละครับฤกษ์ดี
อยากให้มาดูกันในเวทีเยอะๆเลยครับ อ่ะมาร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ด้วยกันเลยครับย้ำคำเดิมครับพรุ่งนี้นะครับ เริ่มชก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ส่วนคู่นี้คู่สุดท้ายครับ พยายามเดินเข้าหาเลยครับรุ่งเรืองเล็ก
นี่ครับก็อย่างที่พี่เอกชุมพรได้เรียนไว้ครับในวันพรุ่งนี้ครับ เป็นมิตรหมายที่ดีของมวยไทยห้ายกครับหลังจากที่เจอกับเหตุการณ์ร้ายๆมาช่วงเวลาสามปีกว่าครับพรุ่งนี้ครับมวยไทยห้ายกของเรากลับมาแล้วครับไม่มีการถ่ายทอดสด ทางแพลตฟอร์มใดๆครับ แฟนๆที่ อยากรับชมครับเดินทางไปที่เวทีแล้วก็ตีตั๋วเข้าไปให้กำลังใจทีมงานผู้จัดครับ มวยเริ่มคู่แรก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาดูคู่เอกนำรายการครับในวันนี้ครับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์กางเกงสีแดงครับ เจอกับฤกษ์ดีเพชรเจริญวิทย์หรือว่าเพชรเลไลเพชรเจริญวิทย์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงินครับ ฟอร์มหลังของมุมแดงครับแพ้น็อกยกสามโนบิตะบาสทุ่งเข่าหลวงครับขณะที่มุมน้ำเงินครับฟอร์มหลังก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้ครับแพ้น็อกยกสี่เหนือศิลาวออุรชา
เดินขยับเข้าไปครับรุ่งเรืองเล็ก พยายามหาจังหวะจะออกลูกหนักลูกแรงใส่แล้วครับ ส่วนฤกษ์ดีหรือเพชรอะไรไรเองก็แหม่ เรื่องของจุกจิกฝีมือจัดจ้านฉาบฉวยนี่ไม่ต้องห่วงครับสายตาดีนะครับ พยายามปะไว้ก่อนถีบไว้ก่อนครับฤกษ์ดี
นี่ครับอย่างที่พี่เอกบอกครับ สายตาฝีมือ ไอ คิว สมองมวยครับเพชรเลไล ดูดีดูเหลื่อมกว่าครับแต่ว่าความหนักแรงของอาวุธทางด้าน รุ่งเรืองเล็กก็ไม่ธรรมดาครับพลาดมาทีโอกาสที่จะหลับหล่นเป็นไปได้สูงครับคนละอย่างคนละแบบครับที่ได้เปรียบเสียเปรียบกันครับ รุ่งเรืองเล็กนี่ไฟนี้เป็นไฟแรกครับที่มาเก็บตัวไปซ้อมอยู่กับ ที เอ็น มวยไทยหรือว่านุ่มนิ่ม ที เอ็น ครับนี่ครับซ้อมมาเดือนกว่าครับวันนี้จะแจ้งเกิดให้กับตัวเองได้หรือไม่ครับต้องมีหนึ่งคนครับที่แจ้งเกิดให้กับตัวเองได้แล้วก็มีอีกหนึ่งคนครับที่ผิดหวังแจ้งเกิดให้กับตัวเองยังไม่สำเร็จครับพี่เอก
ใครคนนั้นจะเป็น รุ่งเรืองเล็กหรือว่าเนี่ยครับฤกษ์ดีครับ เดี๋ยวดูกันครับ ไปปลายยกแรกครับ เดินเข้าหาก็จริงแต่ว่าก็เนี่ยครับ ยังไม่ได้เผยไตอะไรมากครับรุ่งเรืองเล็ก ฤกษ์ดีก็พยายามเนี่ยครับ พยายามเตะพยายามถีบ ปิดเบรกสกัดเอาไว้ก่อนนะครับ ซ้ายเตะพับในครับฤกษ์ดี หมดยกแรก
จะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับ เกมยังคงเหมือนเดิมครับ ทางด้าน รุ่งเรืองเล็กครับ ขยับเปิดเกมเข้าหาครับความหนักแรงของอาวุธไม่ต้องพูดถึงครับดูครับซ้ายครับ ทางด้านฤกษ์ดีหรือว่าเพชรเลไลก็ไม่ธรรมดาครับโอ้ย วัดกันแล้วครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนเท่านั้นเองครับดูครับฮุกซ้ายมาแล้วครับทางด้านรุ่งเรืองเล็กครับ เตี้ยสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่าความหนักแรงของอาวุธ อย่างที่ผมบอกครับไม่ต้องพูดถึงครับ ขอแค่โดนเท่านั้นครับนี่ครับเพชรเลไลหรือว่าฤกษ์ดีก็ไม่ธรรมดาพยายามจะบวกหมัดขวาครับ โยกหาจังหวะ
นี่ครับมาสับล่างครับ เออไม่ใช่คู่ต่อสู้มีลูกหนักโอ้ขึ้นก้านคอเลยครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับตีเข้าไปครับฤกษ์ดี ไม่ใช่ว่ารุ่งเรืองเล็กมีแต่ลูกหนักนะครับ เพชรเลไลหรือว่าฤกษ์ดีก็มีลูกขู่เหมือนกันครับ
ดูครับ
หมัดหนึ่งสองครับ
นี่ครับหนักแรงทุกลูกครับทางด้านมุมแดงครับรุ่งเรืองเล็กครับ ดูครับวงในของฤกษ์ดีหรือว่าเพชรเลไลครับจับติดได้ครับสับซ้ายโอ้ โอ้ยโดนฮุกซ้ายคืนมาครับแม่อย่าหลุดอย่าหลวมทั้งคู่ครับทั้งมุมแดงและก็มุมน้ำเงินครับดูครับบวกกันครับโอกาสที่จะไม่ได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายเป็นไปได้สูงครับโอ้ยงัดศอกซ้ายครับทางด้านฤกษ์ดี
คู่ที่แล้วจบยกหนึ่งนะครับคู่นี้เดี๋ยวดูครับ จบยกไหนตรงไหนครับ แต่ออกอาวุธกันแบบนี้โอ้สอแววครับสอแววครับ เด้งคืนครับ ฤกษ์ดี ลุงเล็กถีบครับโดนขึ้นคอครับโดนขึ้นคอแต่ตัวเองนี่พยายามบิดพยายามเทไปเลยครับรุ่งเรืองเล็ก
จังหวะสุดท้ายเสียหลัก ทั้งคู่ครับแต่ว่าเป็นด้านฤกษ์ดีครับล้มอยู่ด้านล่างครับขยับเดินบ้างครับทางด้านฤกษ์ดีครับถีบซ้ายนำทางเข้ามาครับ รุ่งเรืองเล็กครับตั้งรับจังหวะสองโอ้ยขวาไม่ถึงครับแม่ อย่าหลุดอย่าหลวมครับทั้งสองมุมครับมือตกกาดหล่นครับมีโอกาสที่จะหลับหล่นลงเปเป็นไปได้สูงครับซ้ายยาวๆเกี่ยวได้ครับแม่ซ้ายหน้าของฤกษ์ดีถือว่าทำได้ดีครับโอ้โอ้จังหวะนี้ครับอย่างที่ผมบอกครับโอ้โห เตะซ้ายเพลินไปครับแล้วก็จะดักแทงซ้ายของฤกษ์ดีครับโดนฮุกซ้ายครับ ฟังกรรมการทรงชัยทองเสวงนับแปดไปแล้วครับแม่ไปพลาดนิดเดียวทางด้านฤกษ์ดีครับ ดูครับรุ่งเรืองเล็กจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับฟื้นหรือยังครับทางด้านฤกษ์ดี
โอ้เนี่ยจังหวะทำต่อทำโดนต่อโดนครับ พยายามจะเช็คบิลเลยแล้วครับ รุ่งเรืองเล็กมีจังหวะมีจังหวะโอ้ มีลูกศอกสวนคืนเหมือนกันเตะก้านคอเลยครับแล้วก็เจอหมัดนี้เข้าไปครับ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อ่าได้สู้กันใหม่ได้ตั้งลำกันใหม่ครับจ่อไปสับคืน
โอ้โหระฆังช่วยชีวิต น้อยต้องนับคืนมาก่อนครับ
ขยับแล้วครับต้องขยับแล้วครับโดนเจาะมาครับ นายตีขวาไปครับฤกษ์ดี ฤกษ์ดีเด้งแล้ว แต่ตัวเองโดนล็อกคออยู่นะ <laughs> เออ อ้าวไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ศอกเด็ดๆมีหรือเปล่าครับฤกษ์ดี สถานการณ์หลังพิงขวา ซ้ายเจอเจาะล่างขึ้นมาครับ เดินเข้าไปก็ต้องระวังตัวไปด้วยครับเพราะว่ารุ่งเล็กแกสวนนี่แหมเอ้ยแต่ละดอกนี่หนักอะครับ
นี่ครับต้องเก็บวงนอกแล้วก็พับสู้วงในครับทางด้านฤกษ์ดีครับเพราะว่าอยู่ห่างนี่มีโอกาสโดนหมัดโดนศอกได้ครับ นี่ครับเดินเร็วขึ้นครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับดูครับ หมัดขวาบวกเข้าไปอย่างน้อยๆนี่ต้องได้นับคืนมาก่อนครับทางด้านฤกษ์ดีครับวงในจะตื้นขึ้นมาหรือเปล่าครับ พยายามจะขวางครับทางด้านรุ่งเรืองเล็กก็มายอมไม่ขึ้นคอถนัดครับเสียบ เด้งเข่าซ้ายครับ เสียบขวาเติมเข้าไป บิดหักแม่จังหวะนี้ครับแต่งตัวกันนานกรรมการธงชัยทองเสวกบอกว่าแยกดีกว่าครับพี่เอก
เตะซ้ายเข้าไปครับ น่าเจอเจอเจอหมัดสวนครับเข้ามาจะเช็คบิลเลยครับสับเข้าไปครับ แล้วบิดลูกนี้เทลูกนี้ครับรุ่งเรืองเล็ก
นี่ครับต้องประคองตัวผ่านวิกฤตให้ได้ก่อนครับทางด้านฤกษ์ดีครับแม่โดนหมัดนี่ทำท่าจะแกว่งไปแกว่งมานะครับแต่ว่าหัวใจยังสู้อยู่ครับดูครับหนึ่งสองครับเข้าเป้าแต่ว่ายังทำอะไรฤกษ์ดีไม่ได้ครับขยมตีหน้ายักษ์เดินต่อโอ้บวกศอกขวาสับซ้ายงัดเข้าไป นี่ครับพยายามจะยำชุดใหญ่ครับทางด้านอุ้ยบวกคืนมาเลยครับทางด้านฤกษ์ดีไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับบวกเข้าไปมามาครับยักหน้าให้ดันครับดันแล้วสับสับขวาคืนสับซ้ายเติมเข้าไปอีกทีครับโอ้โห ใครโดนนี่คอหลุดไปบนล็อกแน่ครับ
โอ้ชวัดเฉวียนดีเหลือเกินครับ ขอให้ใจยังสู้อย่างเดียวเตะเข้าไปครับเจอแข้งขวาเตะขวาฤกษ์ดี ตีขวามาครับเสียบขวาคืนเด้งขวาแทงคืนเด้งอีกทีหนึ่งเอา
ดูครับว่าทางด้านรุ่งเรืองเล็กครับทำได้ครับแต่ว่าคู่ต่อสู้อยู่ได้ครับมาโดนบ้างจะเป็นอย่างไรครับโอ้ฮุกซ้ายจังหวะนี้ครับโอ้หลับเลยครับแม่เดินเพลินไปหน่อยครับทางด้านฤกษ์ดีครับจังหวะเตะซ้ายแล้วก็เด้งเชือกครับฮุกซ้ายคอสเข้าไปสั้นๆครับ หมัดนี้กรรมการไม่ต้องนับครับแม่ กำลังจะดีขึ้นมาครับทางด้านฤกษ์ดีครับแต่ว่ามือตกกาดหล่นไปนิดนึงครับทำให้เกมจบทันทีครับ เป็นทางด้านรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นครับ ได้หมัดในยกได้นับในยกที่แล้วครับแล้วก็มาต่อยหมัดน็อกในยกนี้ครับดูครับนี่ครับโอ้โหจังหวะเตะซ้ายแล้วก็เด้งเชือกพอดีครับเคาะซ้ายเข้าไปสั้นๆครับ
จอดไม่ต้องแจวเลยแล้วครับจังหวะนี้ครับ พยายามจะทำเขามีศอก จะเอาคืนเหมือนกันนะครับ